เรียนหัวหน้าฝ่ายกำลังพลศูนย์บริการกองทัพบก อุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ผู้บังคับหน่วย ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานระดับหน่วย และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศ ผู้ประสานงานโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แก่กำลังพลของกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพ และครอบครัวประจำปี 2564 ในวันนี้ โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้เป็นดำริของผู้บัญชาการทหารบก ที่มีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของกำลังพล โดยเฉพาะผู้ที่รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อให้กำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพรวมทั้งครอบครัวของกำลังพล ได้ประกอบอาชีพเสริม มีรายได้เลี้ยงครอบครัว มีความเป็นอยู่ที่ดี สามารถดำรงอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และสามารถเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับ จากรายงานของฝ่ายเลขาที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ศูนย์ประสานงานระดับหน่วยนะครับ วันนี้ถือเป็นวันแรกของปีนี้ที่เราได้เริ่มให้มีศูนย์ประสานงานระดับหน่วยขึ้นมา เพื่อนะครับทำให้การดำเนินการเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนั้นสามารถเชื่อมโยงกำกับดูแลหน่วย รวมถึงการกำกับทุกขั้นตอนของโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนพิการที่หน่วยจะต้องดูแลนะครับสำหรับผู้ประสานงานของหน่วยนั้น ถือเป็นกลไกสำคัญเป็นฟันเฟืองที่สำคัญ ในการที่จะทำนโยบายการดำเนินการต่างๆในทุกขั้นตอนของผู้พิการครอบครัว เพื่อจัดทำโครงการเสนอมาอย่างกองทัพบก หรือผู้ที่ให้งบประมาณหรือส่วนต่างๆ เพื่อให้การดำเนินโครงการนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกอบรมในวันนี้ เราเพื่อจะมาสร้างความรู้ความเข้าใจการเชื่อมโยงระหว่างกองทัพบกหน่วยและก็เจ้าหน้าที่ เพื่อทำให้โครงการบรรลุผลสำเร็จเป็นไปตามนโยบายที่กองทัพบกกำหนด รวมทั้งทำให้ผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็คือกำลังพลของเราที่ปลดพิการทุพพลภาพไปนั้น ได้รับประโยชน์สูงสุด สามารถประกอบอาชีพได้มีรายได้ และสามารถเลี้ยงตนเองได้เป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะครับ อย่างน้อยในวันหนึ่ง เขาเคยทำงานให้กองทัพบก เคยทำงานให้ประเทศชาตินะครับ และวันหนึ่งเขาก็ต้องออกไปจากกองทัพ ไม่มีเงินไม่มีรายได้ สิ่งที่เราจะช่วยเหลือเขาช่วยเหลือครอบครัวให้เขายืนอยู่ในสังคมได้ ก็คือการที่ต้องประกอบอาชีพ การมีรายได้เลี้ยงครอบครัว มีรายได้เลี้ยงตัวเองนะครับ ไม่เป็นภาระของสังคม ไม่เป็นภาระของกองทัพ เพราะฉะนั้นทุกท่านในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับหน่วย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ประสานงานระดับหน่วยที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ หรือผู้ประสานงานนะครับ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติในทุกขั้นตอนเพื่อการเชื่อมโยงในการที่จะได้รับทุนในการที่จะต้องประกอบกิจกรรมหรือโครงการต่างๆนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และได้รับความรวดเร็วในการดำเนินการ นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฝึกอบรมวันนี้ จะสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้กับผู้ประสานงาน และก็ศูนย์ประสานงานระดับหน่วยรวมทั้งผู้ขับหน่วย และต้องขอกราบขอบพระคุณสมาคมแม่บ้านทหารบกและรวมทั้งสมาคมแม่บ้านสาขาต่างๆด้วย นะครับที่ได้ ยื่นมือเข้ามาในความช่วยเหลือกำลังพลของกองทัพบกซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่กองทัพบกกำหนด ท้ายที่สุดผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฝึกอบรมครั้งนี้จะเกิดผลและเกิดประโยชน์ต่อศูนย์ประสานงานระดับหน่วยผู้ประสานงาน และอานิสงส์อันนี้จะเป็นบุญเป็นกุศลส่งไปถึงกำลังพลของกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพเพื่อเขาจะได้มีอาชีพได้มีรายได้ เพื่อเลี้ยงครอบครัวและไม่เป็นปัญหาต่อสังคมและโดยเฉพาะในยุควันนี้นะครับยุคที่เกิดการระบาดของโควิด -19 จะทำให้พวกเขาสามารถอยู่ได้ อย่างมีความสุข พวกเรานะครับก็ขอให้ก้าวและขับเคลื่อนไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันผมขออวยพรให้การฝึกอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จสิ่งใดที่เราไม่รู้นะครับก็ได้ตั้งใจและถามจากผู้ที่ให้การฝึกอบรมสิ่งใดเป็นข้อเสนอแนะเป็นสิ่งที่เป็นข้อขัดข้องนะครับทางศูนย์ใหญ่ก็พร้อมที่จะน้อมรับและนำมาปรับแก้เพื่อทำให้โครงการนี้บรรลุผลสำเร็จและเป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ